สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางกลับมาที่ น้ำตกนะทุกคนน้ำตกแถวหมู่บ้านผมนะก็คือ ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำตกร้างนะทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนก็คือมีคนท่องเที่ยวนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาปิดเพราะอะไรหรือว่า คนมาเที่ยวน้อยก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันอยู่ในป่านะทุกคนแล้วก็ วันนี้ผมก็มาอยู่จุดนี้ก็คือน่าจะชั้นที่5ทุกคนผม ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะชั้นที่5ไม่แน่ก็ชั้นที่4แล้วก็วันนี้เดินมาคนเดียวด้วยครับ แล้วก็เป็นช่วงประมาณกำลังร้อนเลยนะทุกคนก็เป็นเที่ยงจะบ่ายแล้วนะ ก็คือเดินมาร้อนมากทุกคน ผมเริ่มถ่ายตั้งแต่ชั้น5ใช่ไหมผมจะถ่ายลงไปนะ ลงไปถึงน่าจะชั้น1เลยแหละ โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคนน่าจะเป็นชั้นที่5นะ ไม่รู้อะ แต่ก็คือตอนนี้ก็คือไม่มีคนมาท่องเที่ยวนะทุกคนจะมีก็แค่คนที่แบบ เคยมาเมื่อก่อนใช่ไหมเขาก็รู้นะ เขาจะรู้ว่าแบบ ก็คือแบบ ยังไงอะมันปิดไปแล้วอะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าปิดหรือยังหรือว่าพวกไม่มาเที่ยวก็ไม่รู้นะ ก็เมื่อก่อนก็มีคนมายังมีคนพัฒนานะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ ไม่เจอแล้วอะ มันจะมีป้ายอยู่ ป้ายที่เป็น สีฟ้าๆนะเป็นไม้อะ ไม่รู้ว่าถ้าตามทางอาจจะเจอนะตามทางเนี่ยมันมีทางนะ ทางที่คนมาเที่ยวเมื่อก่อน แต่ผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะนี่เห็นไหม ป้ายนะ ในป้ายมันจะเขียนว่าชั้นหรือว่า ทางนะผมจะขอดูก่อนเลยว่าป้ายนี้ นี่มันเขียนว่าทางไปน้ำตกนะ ก็คือน้ำตกที่นี่ก็อยู่ในป่าแหละ น้ำตกชั้นที่3เหรอ ไม่รู้อะชั้น3อ่ะผมก็จำไม่ชั้น3เนี่ยอยู่ตรงนี้มั้ง ผมจำไม่ได้นะทุกคนไม่รู้ว่าชั้น4ตอนแรกผมคิดว่าชั้น4กับชั้น5นะ จุดนี้น่าจะเป็นชั้น3นะ แต่มันเป็นน้ำตกผมเคยมาอยู่ชั้น3นี่คือ มาได้นะ มากันแบบเรื่อยๆมาได้ประจำมาที่นี่นี่เห็นไหม นี่ก็เพิ่งน่าจะชั้น3แล้วตรงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในป้ายบอกชั้น3เพราะว่า ข้างล่างนู่นมีอีกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลงไปดู จะพาทุกคนไปดูนะ นี่ก็ประมาณนี้เลย2เส้นนะน้ำไหล2เส้นนะแล้วก็เส้นนี้ นี่ระหว่างทางเห็นไหมมันจะมีรอย ปูนเมื่อก่อนทุกคน ก็มาทำนานแล้วนะ ผมถอดรองเท้าไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยว ผมไม่ได้ถอดไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผมจะลงไปข้างล่างด้วย ถือไว้นะ บรรยากาศที่นี่ก็ ดีมากเลยนะทุกคน น่าจะบ่าย 1กว่าแล้ว เพราะตอนที่ผมมาใช่ไหม ก็เป็นเที่ยงกว่านี่น่าจะบ่าย 2แล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ ดูดิ น้ำนี่แบบ มีเยอะเลยนะทุกคนแถวนี้ ดูดิ จุดแถวนี้ก็คือยังไม่ค่อยสวยนะทุกคน มันชั้นที่สวยใช่ไหม ชั้นสุดท้ายอะสวยตอนเด็กๆผมเคยไปนะเป็นชั้นที่9มันมี9ชั้นนะน้ำตก แล้วก็ชั้นไหนบ้างนะ ไม่รู้อ่ะ ชั้น2ชั้น2กับชั้น1อ่ะ ก็เป็นชั้นแรกแบบชั้นใกล้ๆนะเขาก็จะทำให้มันดีๆอ่ะ เก็บน้ำได้เยอะ ดูดิ แดดยังเยอะเลย แดดยังเยอะเลยนะ นี่มันคือต้นอะไรวะทุกคน น่าจะเป็นต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็น้ำไหลผ่านเต็มเลยตรงนี้ แต่นั้นมีท่อ PVC ด้วย ตรงนี้ต้นไม้มันมีต้นเบลเลอร์เลยทุกคน ตรงนี้รูเลยวะ มันมีรูหินเข้าไปนะด้านใน นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น บนนี้น่าจะเป็นหน้าผานะ ผาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สูง เห็นไหมมีรอยก่อที่เขากั้นน้ำไว้ด้วยนะทุกคน เราไปดูด้านล่างนะ ถ้าด้านล่างน่าจะมองเห็น ใช่แหละจุดที่ผมลงมาเมื่อกี้น่าจะเป็นชั้น3จริงแหละเพราะว่าตรงนี้น่าจะใกล้ถึงชั้น2แล้ว จำไม่ค่อยได้นะ นี่ประมาณนี้เลย โอ้ทุกคนน้ำไหลด้านล่างนะ คือถ้าน้ำไม่ไหลด้านนี้ใช่ไหมใต้ล่างเนี่ยมันก็จะล้นตรงนี้ ก็คือ น้ำเนี่ยก็ไหลไปด้านล่างนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูด้วย ตรงนี้ก็เป็น นู่นด้านล่างนู่นน่าจะเป็นชั้นสอง น่าจะเป็นชั้นสองนะไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาค่อนข้างใหญ่ จุดนี้ไงที่เราต้องปีนกัน ค่อนข้างลำบากนะตรงนี้ เดี๋ยวลองปีนดู แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมจะขอลงก่อน กล้องจะสั่นนิดหน่อยนะ ตรงขึ้นเนี่ยลำบากแน่นอน ทางนี้ลงไม่ได้นะทุกคนเรา ต้องขึ้นไปทางนู้น เพราะว่าตรงนี้คือน้ำมันอะมีตลอดเลย นี่น้ำไหล เป็นน้ำตกเลยนะเนี่ย ตรงนี้ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าแต่ ช่วงเด็กๆนะผมมาเล่นเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะบ่อยชั้นสองอ่ะน้ำมันลึกนะ นี่เดี๋ยวด้านในนี่ มีน้ำด้วยนะ ดูน้ำเต็มเลย น้ำลึกมั้ย ถ้าไม่ลึกนี่ผมจะเข้าไปถ่ายให้คุณดูนะโอ้โหลื่นเลยดูนะ อย่างลื่นเลย ทุกคนที่เจอทุกคนนะ ไม่เชื่อ นี่เป็นด้านใน โอ้โหอย่างลื่นเลยตรงนี้แม่ง เดี๋ยว ถ้าช่วงแห้งใช่ไหมก็เป็นช่วงฤดูร้อนใช่ไหม ตรงนี้จะไม่มีน้ำสักนิดเลยนะทุกคน น้ำแบบ แห้งแบบ แห้งมากเลยอะไม่มีน้ำเลยอะแล้วก็ด้านล่างนี้เราจะเห็นทรายหมดเลยนะ ทรายแล้วก็เดินได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไป นะไปดูชั้นสองกันต่อ นี่นะ ตั้งกล้องไว้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไป จุดนี้แหละ ถ้าลงมาแล้วก็คือขึ้นจะลำบากนิดนึง โอเค เดี๋ยวก็โอ้บรรยากาศที่นี่ได้นะทุกคนดูดิ ต้นไม้ต้นเบลเลอร์เลย ตั้งกล้องไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่กระเป๋าไว้ ข้างในดีกว่า โห ผมก็ร้อนนะทุกคนร้อนเหมือนกันนะ ใครวะ ใครวะ
มาทำอะไร มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
ใครเนี่ย ใครวะทุกคน เห็นไหม เป็นใคร เอ็งเป็นใครเนี่ย
พี่มาทำอะไร
เดินเล่น อ๋อ เอ็งมาทำอะไร ฮะ เข้ามาคุยกันหน่อยดิ
ผมไม่คุยกับพี่
นั่นไง ผมว่าน่าจะเป็นลูกไอ้เพชรฆาตแน่เลยทุกคน มันหายตัวไปอีกแล้วนะ แต่รอบนี้ผมเจอมันแค่คนเดียวนะ เพื่อนมันมีตัวหนึ่ง มันบอกว่านะผมเรียกน้องเขานะว่า ลงมาคุยกันหน่อยน้องเขาบอกว่าผมไม่คุยกับพี่แล้วก็หายไปเลย มันตามผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วทุกคน ไอเด็กคนนี้นี่ วันนั้นแหละที่มันน่ะตีผม น้องคนนี้แหละ ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย หนู ไอ้หนู หายไปเลย ร้อนด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยว หลบแดดตรงนี้สักหน่อย ร่องแบบนี้ผมว่าน่าจะมีนะ ตุ๊กแกอ่ะ เฮ้ยทุกคนมีรังแตนเก่าด้วยเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะ เห็นไหม แต่น่าจะไม่มีตัวแล้ว ตุ๊กแกน่าจะมีแบบเนี้ย นั่นไงหนู หลบไปอยู่ตรงนั้นเฉยเลย เฮ้ย มาคุยกับพี่ได้เปล่า ฮะ นี่ไม่สนใจด้วย คุยกับพี่หน่อยได้เปล่า เองตามหาพ่อเองอยู่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่
ก้าวร้าวนะเด็กคนนี้ผมบอกเลย แล้วเพื่อนเองอยู่ไหนอะเด็กคนนั้นอะ
อยู่บ้าน
บ้านอยู่ไหน ไอ้หนู
ผมไม่บอก
ไม่บอกด้วย อย่าโกหกพี่นะพี่บอกไว้ก่อน ไม่แล้วมาทำอะไรที่เนี่ย ฮะ เองมาทำอะไร ไอ้หนู เอ้า หายไปเฉยเลยทุกคนนะ ไปไหนก็ไม่รู้นะ โอ้เด็กคนนี้นี่ คุยแบบผมพยายามคุยดีกับน้องก่อนแล้วนะ ก็คือไม่สนใจเลยผมเลย ไม่บอกไม่บอกอย่างเดียวเลยน้องคนนี้ โอ้แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง แต่เมื่อกี้ทุกคนผมได้ยินเสียง คนคุยกันด้านล่างอ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะอ้อมลงไปดูนะ คุยกันเสียงแบบเหมือนโวยวายสักอย่างหนึ่งอ่ะ ดูดิอิฐแม่งเรียงเป็นก้อนเลยนะ เพราะนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะ น่าจะไปแล้วแหละ โอ้ยายแมงมุมอีก เต็มหัวเลย เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปทางเดิมนะแล้วก็ ลงไปชั้น2แต่น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วทุกคนไม่แน่ก็ อาจจะกลับบ้านเลยนะ น่าจะมีเท่านี้แหละ โอเค ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ